ผมเป็นฟังนั่นเออายเอ้ยและพี่เองแล้วและพี่มันจังเลยได้ฟังหัวใจว่าตัวอายเอ้ยอายยังลึกอกลึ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 ก เลยค่ะและอายมานอนเฉยก็สิว่าเสียชาติ เอาสาวเลยสาวเลย มันนี่มันมีสาวเลยค่ะ มีแต่สาวน้องงานกับสาวใช้บ้านมากมือนี่ เอาขอเสียงคนน่ารักหน่อยนะ สุดยอด กันเขตเมืองเลยยังจำละคำที่เคยมาบอกเคยเสียเสียแต่ยกมือขึ้นมากันมาที่อายสกับพอแกันยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มคนแก่นเขาว่า ลมพัดทองใบน้องมันลองไว้สั่นยังคิดถึงคำมันว่าอายนางสุดยอด ลึกแล้วลึกเมืองยังเป็นภาวะหัวใจเวอร์ว่าเป็นบ้า หนาวกายน้องมองมาทางแต่หนาวความหลัง ตังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกับปลายเมืองเลยหนาว เอ่ยพอได้น้องนอนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มีผ้าห่มขอได้นอนแนบกาย ก็จะ ตา น้องย้อยย้อยย้อยยำยางเหลือแต่ทางน้อยน้อยตาหน่อยมาแทงน้ำลม ตับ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  กันเขตเมืองเลยอาจจะมากันหน่อยลงเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยอย่าเบื่อผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ใจผู้บ่าวกลับมาใหม่สาวชาวเมืองเลย น้ำมองย้อยกำปลายเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้น้องนอนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มีผ้าห่มขอได้นอนแนบกาย น้องไอ้น้ำตาน้องย้อยย้อยย้อยหยัดน้ำเมื่อเป็นทางน้อยคอยน้ำตาย้อยมาแทง บอกผู้สาวมังเลยคิดถึงผู้บ่าวไปบอกเขาไม่อาเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวไว้ใจผู้บ่าวกลับมาใหม่สาว สวดๆในเจ้าของแม่จ้า ขอบคุณหลายๆสลัดสาวนาเวทีผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วมานี่นะคะเลยไอสุกุสุคนที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สำหรับทีมงานออดซาวมิวสิกนะคะมาจากไหนกันสั่งกันขึ้นมาเด้อไปคุณวีเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพกล่าวขอบคุณกันแล้วกันนะคะที่ให้ความไว้วางใจแก่ทีมงานลูกหลานนะคะเมื่อนี้บันไดเฮ็ดเรียนบ่หอจอดบ่ถึงก็ต้องขอกราบขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องมันเฮาสู้กูสุคนเนาะจากนี้ไปก็สิมีแต่ความมวลความซื่นจนถึงวินาทีสุดท้ายของมือนี้กันแล้วกันเนาะเนาะ
ครับผม นะครับผมความสนุกสนาน
มอบหน้าที่ต่อให้กับไอ้สุริยะหน่อยพันแสนนะคะ
สุริยะพันแสง นะครับผม ส่งไมค์ต่อไปเลยนะฮะ สำหรับ
ครับผมผ่านไปนะครับสำหรับคุณต่ายสุมาลีนะครับสังเกตเบื้องยกแรกแหกบานมอแค้นนะครับพี่น้องยังให้ความหักความคิดถึง
นะครับผม
นะครับ มวลเซินกันคือเก่านะครับตั้งแต่ช่วงแรกเป็นต้นไปอย่างนี้ต้องขอบคุณทางคณะเจ้าภาพ
ครับผม
นะครับผู้เพิ่นใจใหญ่ใจสปอร์ตนี่บอลำทั้งกลางเว้นนะครับกลางคืนนะครับถือว่าใจใหญ่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้มวลนะครับได้สื่นนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะเป็นช่วงไส้นี่ไส้สินผลงานเพลงนะครับก็สิเป็นไปเพลงเก่าแน่นะครับไม่แน่หาเรื่องเจอเก่าไหลก็ลืม
กลางคืน ไม่นะ
นะครับหาลังเจอขันไม่หลายกะ
จำอันไม่ได้แกะ
ทองบ่ท่าน
ไม่ได้แกะ
อยากขึ้นตาเห็นนี่ละบ่เพิ่นบ่ล่ำกระได คำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้อยู่ลงหันนั่นแล้วก็ไปหันนี่ลงหันนี่ไปเพราะว่าหันนั่น
แม่นนี่เลยนะครับ
เว้าเพิ่นนี่ขึ้นหันนั่นแล้วไปเพราะว่าหันนี่หีสองหีบ่ได้สีกันอิ่มจ้าเกือบ่แค่
ห้อยเป็นจังไดเจ้าเขาบ่มีหี
หีตา
หีตาตี
อันบ่เพิ่นหีสองหีบ่ได้สีกันอิ่มนี่ย้อนบ่ได้รับนอนหลับนอนอิ่ม
โอ้ก็ว่าจังซั่นแน่
อยากขึ้นตาเห็นนี่ละขึ้นหันนี่ก็ได้ตีหีไว้อยู่บ่เศร้าอยู่
โอ้ก็อยากเห็นตอนเจ้าตีหีเลยเนาะ
นะครับตีหีตาใบ นะครับยอดอยากให้พี่ให้น้องได้มวลได้ซืน
ครับผม
นะครับจะได้กล่าวขอใบนะครับเนาะเพียงใดขันบ่ท่านลองได้กล่าวต้องขอประทานอภัยนะครับอยากคือจังตาเห็นนี่ล่ะนะครับกลางเว้นก็อยากแนวหนึ่งกลางคืนก็อยากแนวหนึ่ง
นะครับผม ก็เป็นอย่างไรครับ
กลางเว้นอยากงานหลวง
โอ้งานหลวงกลางคืนเด้
อยากงานลาด
โอ้
บันห้าเมื่อครับบันห้าเมื่อแล้วมือเวลาพอมีสมองสอนสมองกันยานงานเอกชน
เอ๊ะมาเถอะเอกชน
งานเจ้าของนี่
โอ้ยเนาะ
เอกชนหมายถึงเรื่องเดียวอ่ะ
เออ
อยากงานเจ้าของตัว
เป็นสลับมันอย่างมันถูกสีเมืองเนาะส่งนี้เนาะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวที่นี้ใส่ในเพื่อนสินผลงานเพลงไปคุณพี่ไหมไทยสกอนเนาะครับเนาะอันท่านี้ยากขึ้นตาเห็นอีดีนะครับเบาอีดี
ครับครับ
ยากก็จะเห็นนี่ล่ะนะครับฝากพิเศษสำหรับคนสวย นะครับ
ใช่ไหมครับ
ขอเสียงคนสวยนะครับ แต่สมัยนี้เขาบอกว่าคนสวยเนี่ยใจดำ
เอาเขาสวยใช่ไหมใจดำเนาะ
มีความสวยครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยแบบใจดำขาผู้ใส่เนี่ยพวกได้ขาพวกมีแห้งย่อนเนี่ย
โอ้สวยแบบทรมานสวยแบบเป็นตายาก ขาแบบไหนเนาะ
ขาให้ตายแบบลึกๆก็ให้ตายด้วยจิตใจด้วยสายเลือดและเลือดเนื้อ
โอ้ยเป็นตะลึก ถ้าเป็นสาง
กับผลงานพี่นี่กันละกันครับ
ก็ลึก8 ที่ 8 ทอง อะไรครับพี่เสือดำครับอยากได้อย่างครับพี่เสือดำ เอาอย่างเฮ็ดใจเดี๋ยวสีจัดให้เด้อ
20 บาท
เดี๋ยวสีจัดให้เด้อเอ้ยเด้อ
พิเศษสำหรับผู้หญิงหลายใจด้วยนะครับ หน้าเจ้านวลสว่างป่านเดือนอีเกิด รอยยิ้มหวานปานน้ำเพิงเดือนห้าหน้าแลง งามจนมาเมื่อยพอแงนมองนางฟ้าจำแล ผู้บ่าวหน้าตาแห้งๆได้รับเกียรติสบตาก็ชื่นใจ เมื่อยจากงานตากตำเหงื่อหำไหลย้อย
ระวังกันเนาะวัน
เธอยืนน้ำใสยิ้มจ้อยดื่มดับกระหาย อายมันคนงูกว่าจะรู้สึกตัวก็สายหลงกริ่งทุรนทุรายคือพิษร้ายอยากฆ่ามาแรง สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผากเหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยา ว่าฤทธิ์ร้ายแรงน้ำป่ายาพิษเกือบจบชีวิตเพราะหากเจ้าแห้งเก็บฟานที่ฟ้าผ่าแรงกะโหลกสีแดงไอ้ของมอบให้ หน้าขาวงามผุดพองพอปานนางฟ้า หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเลือลาย ขอสิได้บ่นับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเห็นให้ไผ เกือบตายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้า เอาสโล เดี๋ยวเซอร์กินเหล้าในร้านอาหารนะครับสโลส่งมวลเสือน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อ ขอเสียงผู้หญิงหลายใจหน่อย ครับผม สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผากเหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาวาริร้ายแรงนางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตเพราะหากเจ้าเองเก็บปานที่ฟ้าผ่าแดงกะโหลกสีแดงอายขอมอบให้ หน้าขาวนวลผุดพองพอปานนางฟ้า หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเลือลาย ขอสิได้บ่ นับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเห็นให้ภัยเกือบตายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้า อย่าเห็นให้ภัยเกือบตายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้า
มาตรฐานเลยธรรมดา ขอบคุณพี่สาวแสนสวยครับ
ขอบคุณฝ่ายพี่สาวกันแล้วกันนะครับ อ่ะผ่านไปในผลงานเพลงนะครับเนาะให้พี่น้องได้บอลได้เสร็จน้ำกันนะครับเพลงใดบ่ใดก็ต้องขอประทานอภัยกับพี่กับน้องแต่ว่าการได้การสนับสนุนข้อมูลข้อมูลฝากพี่ต้นน้องนะครับ
นะครับผม